ก็วันนี้แพทกับเรสก็มาเป็นตัวแทนนะคะของดรจิวอะนะคะ ที่แพทเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะมาช่วยด้วยวันนี้ก็ทางดรจิวก็เลยมอบเงินช่วยในวันนี้หนึ่งแสนบาท ยินดีแล้วก็ตัวเองก็อยากมาอยู่แล้วด้วย ก็เลยพาลูกพาทุกคนมา เพื่อนๆเองก็อยากจะมาช่วยวันนี้ด้วย
วันนี้ลิซซิ่งไม่ไม่งอแงเลยมางานบุญเนาะ
ไม่งอแงคือตอนนี้ก็จะหกเดือนแล้ว แกก็เริ่มโตแล้วก็เริ่มแบบชิน แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าแพทเนี่ยอยากจะจับไปด้วย เหมือนแพทพาออกไปไหนมาไหนบ่อยด้วยอะค่ะ เขาก็เลยชิน
อันนี้ชินกับพี่พี่เสือ
เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้แกเริ่มสนใจแบบ เหมือนเขาเรียกว่าสนใจสิ่งรอบตัวเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยงอแง เป็นความโชคดีของแม่ไป
เจอกล้องอย่างนี้เล่นกล้องไหมฮะ
ถ้าสมมุติว่าตั้งแต่เขาเป็นพระเอก เอ็ม วี เนี่ยค่ะ ก็จะเรื่องเยอะนิดนึง คือเหมือนบอกว่าบางทีคนแบบเขาไม่รู้เขาไม่คุ้นหน้า มาถึงก็มาแบบขอถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบชะงักนิดนึง แต่ถ้ามาแล้วเล่นกับเขาก่อนแบบเลสครับอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะยิ้มหัวเราะปกติ
พอน้องออกแบบเจอสื่อเยอะขึ้นเจอคนเยอะขึ้นแพทห่วงไหมห่วงลูกไหม
ห่วงนะ แต่ว่าเราเข้าใจว่าคือใครๆก็อยากเจอเขาอะดังกว่าแม่แล้วอะใครๆก็แบบ เราเราก็ต้องทำทำความเข้าใจอย่างหนึ่งว่า เออ ลูกเรามีคนเอ็นดูอะเราก็ควรจะภูมิใจแล้วก็ชื่นใจ
พี่แพท
งานลุมเนี้ยมีงานงานลุมเราไหมฮะมีงานติดต่อ
ตอนนี้อะค่ะก็มีบ้างค่ะ แต่ว่าอะไรที่มันแบบเดินทางเยอะๆ หรือว่ามีงานต่างจังหวัดอยากให้น้องไปเงี้ยแพทก็แบบ เราก็ไม่รู้ว่าน้องเขาไม่เคยขึ้นเครื่อง เราก็ไม่รู้ว่าน้องจะโอเคหรือเปล่า
อย่างงานโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยคะ
ตอนนี้ยังค่ะ จะมีบ้างแต่ว่ายังยังไม่ได้ตกลงแบบอย่างเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มีมีข้อกำหนดไหมโฆษณาประเภทไหนที่จะไม่เอาให้น้อง
ไม่มีนะ รับหมดรับหมด คนนี้รับหมด
ค่าตัวแพงไหมคะดาราคนนี้
ไม่นะ ไม่แพง คือพูดง่ายๆว่าได้แม่แถมลูก
แต่น้องก็ร่าเริงสดใส
ใช่ค่ะ สดใสค่ะ ไม่กลัว
นอกจากลูกสดใสแล้วตอนนี้พี่แพทก็ดูสดใสขึ้น
สดใสแล้ว
มันก็เป็นอะไรที่แบบ เราใช้คำว่าโล่งได้ไหมเนาะไม่ดึงไม่ดึงลูก
อ่า
นะ ไม่ดึง ก็โล่งค่ะก็เหมือนตลอดเวลาเราเราก็จะมีความกังวลตลอดเวลาอย่างที่แพทบอกตลอดว่าตราบใดที่มันยังไม่แบบ มันยังไม่เคลียร์หรือมันอะไรเราก็กังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ได้ แล้วในทุกๆครั้งเนี่ย อย่างที่บอกพี่ๆก็ตามไปตลอด เราก็จะแบบต้องหาเวลาไป แล้ววันที่เราไปเราก็ต้องฝากลูกไว้กับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเรา เราไม่ต้องทำแบบนั้นแล้ว มันก็แบบ โล่งแล้วก็โล่งขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
พอทราบข่าวเราบอกลูกเราเลยไหมฮะว่าแบบยังไงอะไร
ตอนทราบอะแพทอะตลกมากคือแพทกับทนายยังไม่รู้เรื่องแพทอะมารู้เรื่องจากพี่ๆนักข่าว แล้วแพทก็งงว่าทำไมเป็นวันที่ทุกคนโทรหาแพทเยอะมาก
อืม
แล้วแพทก็แบบพอได้รับข่าวแบบแพทยังตลกเลยอะแบบพี่ลองเช็คข่าวก่อน ข่าวมั่วเปล่าพี่ เพราะเดี๋ยวแพทต้องไปวันที่เจ็ดนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่คิดว่าน่าจะชัดเจนวันที่เจ็ดมากกว่าเหรอ
อ๋อแพทคิดอย่างนั้น จนพี่เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเอกสารมาเลยอะไรเงี้ยเราก็บอกจริงเหรอพี่งั้นหนูขอโทรหาทนายก่อน อ๋อเออทนายก็บอกว่าเออพี่ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งเห็นจดหมายเหมือนกัน
พอชัดเจนแล้วแบบกรี๊ดเลยไหมคะ
เหมือนเราโล่ง
มันก็เหมือนโล่งโล่งไประดับหนึ่งอ่ะใช่แต่จริงๆมันคงไม่ถึงขนาดกรี๊ดเพราะมันก็ไม่ได้ มันก็ใช่ลูกใช่ผมแม่เองค่ะ มันก็ไม่ได้เคลียร์ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังเหลือเป็นเขาเรียกว่าอะไรในส่วนของของสามีอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็คงไม่ได้แบบ happy แบบเฮ้ยเราแบบอะไรอย่างเงี้ยขนาดนั้น
แต่ก็ยังดีส่วนหนึ่งที่เรายังได้อยู่กับดูแลลูกเต็มที่
อ่ะก็จริงแล้วก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งมันก็พูดง่าย ๆว่า ตอนนี้ผ่านไปละห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ค่อยไปลุ้นกัน
เออเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปพี่แพทต้องทำยังไงต่อ
วันที่เจ็ดแพทไปค่ะ ไปไปอีกรอบหนึ่งวันที่เจ็ดไปเรื่องของเงินประกันนะคะ
ต้องไปทำอะไร
ใช่
เงินประกัน
ดำเนินเอาเงินประกันคืน
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นครั้งสุดท้าย คือจบจากวันที่เจ็ดก็เสร็จแล้วพี่แพทไม่ต้องเดินทางไป
ไม่ต้องไปแล้วใช่ค่ะ
อย่างเห็นเราบอกว่าบอกกับลูกเลยว่าแบบคุณแม่จะได้ดูแลหนูจะเอาเงินคืน
ใช่ ก็แบบอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะพอเรารู้ข่าวอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเอาละเองกับข้าหนีกันไม่พ้นแล้ว
<laughs> ก็เลยเออ
ในในส่วนของพี่เบนซ์เป็นยังไงบ้างพี่แพทพี่แพทได้ติดตามอะไรบ้างไหมคะ
ประเด็นน่ะพี่เบนซ์น่ะน่าจะแพทไม่แน่ใจว่าเขารู้หรือยัง เพราะว่าเผอิญว่าวันที่แพทรู้อ่ะแพทไม่ได้ไม่ได้บอกเขาคือเราไม่ได้รู้ก่อน พอเราไปเยี่ยมเขาอ่ะ เราก็ยังไม่รู้ข่าว เราก็ไม่ได้อย่างเลยเลยไม่ได้บอกเขาจนเยี่ยมเขาเสร็จออกมาเพิ่งเพิ่งรู้
มีมีแผนจะเข้าไปเยี่ยมไปบอกข่าวดีเลยไหมพี่แพท
ก็ก็ตามก็ไปอยู่แล้วค่ะถ้าว่างก็คือไปอยู่แล้ว
จะไปอีกทีเมื่อไหร่อะคะพี่แพท
เดี๋ยวต้องรอดูทางบ้านพี่เบนซ์ก่อน ว่าเขาไปวันไหนเราก็ไปกับเขา
แววตาออกมากเลยว่าเราแบบมีความ
มันก็เขาเรียกว่ามันโล่งอะจากที่ก่อนหน้านี้ต้องคอยตอบคำถามเนอะว่าแบบจะเป็นยังไงคาดการณ์ว่าจะเป็นยังไงกังวลไหมวันนี้เราก็ไม่ต้องตอบคำถามพวกนั้นแล้วอะ
ในส่วนของประชาชนบางทีคนอาจจะไม่รับได้รับข่าวสารว่าแบบหลังจากเราพ้นแล้วแต่คนอาจจะได้รับข่าวสารมากกว่าที่แบบว่าตอนนั้นที่เรามีคดีอะไรอย่างเงี้ย เราอยากจะอธิบายประชาชนให้เข้าใจอะไร
จริงๆอะอย่างวันเนี้ย คือตั้งแต่วันที่เรามีข่าวออกอะสิ่งที่แพทได้รับเยอะสุดคือกำลังใจเหมือนเดิมเลย ก็คือทุกคนก็จะส่งมาเหมือนแบบยินดีด้วยยินดีด้วยนะ ผ่านไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็แบบเออเขาก็ยังอยู่กับเรา แล้วทุกคนก็ยังติดตามข่าวสารของเราตลอดว่าเรื่องราวของเรามันไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย รวมถึงเจ้าตัวเล็กด้วย แล้วหลายๆคนก็ชอบแบบชมอะไรเงี้ย เขาเป็นพระเอก เอ็ม วี ทุกคนก็จะแบบนอกจากอวยพรเราก็ชมลูกเราเราก็ยิ่ง happy เข้าไปใหญ่เลย
หลังจากนี้ก็เดินหน้าลุยงานแล้วเนาะพี่แพท
เต็มที่ค่ะใช่
โอเคค่ะ